น้ำยางโชคมันมันเหนียวยางโชค
สวัสดีจ้าวันนี้ครอบครัวน้องไทเกอร์พาเพลินจะพามาชมวิธีการ
เปลี่ยนยางโชคก่อน
ซ่อมบำรุงรถยนต์ของเรานะจ๊ะ รถยนต์ของเรานะคะ ใช้งานนะคะ มาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ วันนี้เราต้องบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของเราโดยพ่อบ้าน นายช่างใหญ่นะจ๊ะ รายการที่เปลี่ยนนะจ๊ะ ก็มีน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนลูกยางเบ้าโช้ค ลูกยางสกรูกันโคลงนะคะ ก็เปลี่ยนหลายอย่างนะคะ สมกับการใช้งานที่เป็นระยะที่ใช้ระยะเวลายาวนานนะคะ
งามได้การได้นะเว้ย
รายการต่อไปที่เราต้องเปลี่ยน
ได้การ
ก็คือยางรถยนต์ แต่ชะลอไว้ก่อนนะจ๊ะ ยังใช้ได้อยู่นะ ใช้ไปก่อนนะจ๊ะ
นี่นะครับ
ถึงเวลาเปลี่ยนแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเรานะจ๊ะ เราก็หาอันที่รองนะคะ น้ำมันเครื่องเก่าออกก่อนนะจ๊ะ ส่วนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รถยนต์ของเรานะคะ ซึ่งรถยนต์ของเราเป็นเกียร์ออโต้จ้ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมัน น้ำมันเครื่องเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ตอนต่อไปก็จะเป็นน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์รถยนต์ นี่เลย เรากำลังจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รถยนต์นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ หาที่รองไว้เลยนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ นายช่างก็ถอด เขาเรียกว่าโช้คหรือเปล่าคะ โช้ครถนะคะ เพื่อที่จะเอาโช้ครถออกมา เปลี่ยนลูกยางเบ้าโช้คนะคะ อ่า อันนี้ก็คือแม่แรงของเรานะจ๊ะ เพื่อทำการเอารถยนต์นะคะ ขึ้นไปนะคะ อันนี้แม่ก็ไม่ค่อยทราบเรื่องรถยนต์นะคะ ได้แต่ขับจ้าตอนนี้นะคะ นายช่างกำลังคิดหนักเลยค่ะ ว่าจะเอาเบ้าโช้คออกมายังไงนะคะ เพราะว่านายช่างแก่ตัวขึ้นมากเลยนะคะ นายช่างต้องใช้แรงและหาอุปกรณ์ช่วย อุปกรณ์ก็มีการช่วยทุ่นแรงของนายช่างนะคะ นายช่างก็ป้าบป้าบป้าบไปเลยจ้า ตอนนี้นายช่างก็กำลังเอาเบ้าโช้คออกมาเหมือนกันนะจ๊ะ แต่เป็นช่วงล่างจ้า กำลังขัน ขัน ขันน็อตนะคะ กำลังขันน็อต ต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ พอสมควรจ้ะ พอถอดออกมาได้นะคะทุกคน นายช่างก็จะใช้ลวดนะคะ ดึงไว้ ดึงกับยึดกับน็อตตัวข้างบนไว้ไม่ให้เพลาหลุดออกมานะคะ ส่วนเบ้าโช้คเนี่ย นายช่างก็จะเอาไป อ่า ไปทำของนายช่างแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ก็จำไม่ได้ว่าทำอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือใช้ลวดนะคะ ดึงไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เพลารถออกหล่นออกมา
เออเออที่จริงมึงหนีบสปริงก่อนนะแล้วก็มาหนีบอยู่เทิงดิ อันนี้มันยุบลงได้ มันยุบลงได้ออนเป็น
อืมออกแล้ว โอเค
ได้หรือยัง
อืม
เมื่อเราบำรุงรักษารถยนต์ของเราแล้วนะจ๊ะ เราก็มั่นใจในการขับขี่นะคะ ขับขี่อย่างปลอดภัยจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า